สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม The Walking Dead Saints and Sinners นักบุญและคนบาปกันนะ ซึ่ง เกมนี้จะบอกได้ว่ามีผู้สนับสนุนใจดีก็คือ PICO XR Thailand ขอบคุณด้วยครับสำหรับเกมที่ส่งมาให้ไปยาเพื่อนๆ และฝากกลุ่ม Facebook หลักของ Pico ศูนย์ไทยด้วยครับผม ส่วนลิ้งค์กลุ่มของ PICO XR Thailand ผมจะใส่ไว้ในใต้ลิงก์ description ของ YouTube นะครับผม ต่อมาเราจะมาเจอกับรถบัส อะไรสักอย่างจะมีโต๊ะคราฟอยู่ 3 อัน ซึ่งมันจะแบ่งได้กัน 3 อย่าง อย่างแรกนี่จะเป็นเกี่ยวกับ Survival Bandage เอาไว้แบบ อิวเลือด และอันนี้จะเกี่ยวกับอาวุธระยะไกล ก็จะมีพวกกระสุนและพวกการคราฟปืน มันจะมีให้เราเลือกหลายอย่าง ส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาวุธระยะประชิดนะครับ จะเป็นพวกมีดหรือพวกขวานไม่มีนี่หว่ามีแต่ดาบเนี่ย ดาบคาตาน่า แล้วจะมีอาวุธ special อยู่นะครับ ระบบเกมนี้จะบอกได้ว่าทุกอย่างมันจบอยู่ที่ไอตัวนี้อย่างเดียว ใส่แบตใส่ ฟิวส์ใส่เสาอากาศ ใส่อะไรวะไมโครโฟนอะไรเนี่ย พอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมานั่งหาช่องสัญญาณของมัน ซึ่งช่องสัญญาณเนี่ยแม่งมีให้เลือกด้วยนะ คือทั้งเกมของคุณนะคุณจะอยู่กับตัวเนี้ย ในการแบบว่าสื่อสารการรับ quest เป็นหลักจะอยู่แค่ตรงนี้เลย และตัวเกมนี้นะครับ
-01.
มันจะใช้ภาษาในการสื่อสารเป็นหลักก็คือ มันจะมีการบอกข้อมูลว่าให้เราบิดไปเลขอะไร A B เลขอะไร C เลขอะไร
Feedback triggered on 55.
เราต้องฟังแล้วเปิดซับอังกฤษเอาไว้ดูด้วย
Numbers turn green.
เพราะบางทีเราไม่รู้
All patrols, return to the tower after painting the purge stir through there.
อันนี้เป็นตัวอย่างการส่ง quest ซึ่ง การส่ง quest บางที เราก็ต้อง
Reserve assault prep begins ASAP.
มาวิ่งไปวิ่งมาเหมือนกันนะเกมนี้
3 to 10 days.
เกมนี้ก็มีระบบปีนเหมือนกันนะ อุ้ยแม่งเอ้ยแม่งเกือบเห็น ระบบเลิร์นก็ประมาณเนี้ย ดูดิ อ่ะไม่ถึง เดี๋ยวไปนะ ขอปีนใหม่แป๊บ อ้าวเฮ้ย ขวาน ขึ้นมาได้ไงวะ อ่ะเก็บ อ้าว เชี่ย ขวานร่วง อะไรวะเนี่ย ขวานร่วงเฉย โอ้โห จบกัน มา มึงโดน โคตรแม่น ซอมบี้บางตัวมันใส่หน้ากากแบบเนี้ย เวลาเราแทงไม่เข้า เราต้องแทงซ้ำ หรือต้องจับหัวแล้วแทง แล้วพวกเนี้ยที่ผมแทงเนี่ย ก็คือถ้าส่วนหัวไม่โดนทำลายอะนะ พวกเนี้ยจะลุกขึ้นมาได้อีกรอบ ผมก็ต้องมานั่งจิ้มหัวเรียงตัว ถ้าเราไม่อยากจะแบบอยู่ดีแม่งลุกขึ้นมากัดแบบเนี้ย ถือเป็นทริคการเล่นอีกหนึ่งอย่าง นี่คือไฮไลท์เลย คือ The Walking Dead ต้องมี คือเอาเลือดมาถูถูถูเพื่อปลอมตัวนะฮะ เราจะเดินเข้าไปในฝูงซอมบี้ได้ แต่ถ้าเราวิ่งปุ๊บมันจะหลุดทันที ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะนะ อ่ะ นี่คือลองเดินไปเลย เป็นไง โอ้โห อยู่เป็นกลุ่ม ไม่มีใครสนใจ โอ้โห แฉะไปหนึ่งที และสิ่งที่ผมชอบที่สุดของเกม VR ของภาคของเกมนี้นะ คือแบบเชี่ยพอจับบันไดแล้วกูหมุนตัวเองแบบโคตรดีเกมอื่นไม่เป็นแบบนี้นะ และสิ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้คือการ วิ่งหนีซอมบี้ แบบว่าแบบ <laughs> จะหนีซอมบี้แบบง่ายๆแบบกูขึ้นเรือปุ๊บ อ่ะเอามีดไว้ นะบ๊ายบายไว้เจอกันเพื่อน นี่แหละ และเกมนี้นะครับ detail ก็เป็นส่วนสำคัญแบบดีมากๆอันหนึ่งก็คือถ้าเราติ่งทำแบบนี้ มันก็จะมีกระสุนร่วงลงมา เราต้องเขย่านะมันถึงจะร่วงใส่กลับเข้าไปได้นะ และ gameplay ผมจะบอกได้ว่าเกมนี้มันต้องแบบเปิด map เดินเองแบบต้องไปนู่นไปนี่แบบแม่งไม่มีอะไรเลย มันก็แค่แบบเป็นซอมบี้โง่ๆแล้วก็เราก็เดินหาของเก็บของ ไปเรื่อย พวกภารกิจพวก quest มันไม่ขึ้นใน map นะ คือแบบ มันต้องใช้ภาษา ต้องใช้ภาษาในการดูแบบอ่านแล้วทำความเข้าใจว่ามันให้เราไปทำอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็ตัดมาแค่บางส่วนก็คือ แบบ เนี่ย เราก็ต้องมาวิ่งวนอยู่แบบเนี้ยไม่มีอะไรเลย ในจุดนี้คุณก็จะเคว้งไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ หาทางไปไม่เจอ ก็ต้องมานั่งอ่าน task list นะรายการว่าให้ไปไหน ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของเกมนี้นะที่แบบมันไม่มีการ mark จุดให้ว่าเราต้องไปทำตรงไหน เราต้องไปคุยกับใคร ซึ่งจริงๆมันก็มีนะ แต่ว่ามันจะขึ้นที่ตัว NPC ซึ่งแม่ง NPC เกม เนี้ย
Think it's wise to be wandering around?
See you.
คือแม่งแบบเนี่ยอันนี้เป็นพวกลูกกระจอกอะแต่ไอตัวที่เป็นรับ quest อะมันอยู่ข้างใน แล้วคือแบบอยู่ข้างในจัดเลยอะ แบบบางทีแม่งก็อยู่ในซอกหรืออยู่เนี่ยอยู่ข้างบนนั่นอะแต่ผมหาไม่เจอไงตอนแรกไม่ได้เดินขึ้นไป แบบวิ่งวนอยู่นี่ประมาณ ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงทั้งวัน ซึ่งจะถามว่าเกมนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการแบบหาของฟาร์มของ craft ของไปเรื่อย
The walls need work.
แบบเกมแนว Survival แบบจ๋าๆ
North side has a fucking hole in it.
เลยนะ แล้วก็ต้องเก็บของเพื่อเอาไป craft แต่ละอย่าง มันก็ต้องดูด้วยว่ามันต้อง
That's the tourist?
ใช้อะไร
Doesn't look so tough.
ใช้เหล็กใช้ อะไรนะ ไม้ตะปูผ้า หลายๆอย่างเยอะแยะไปหมดเลย
Bad person,
และเกมนี้แปลกอย่างหนึ่ง
but I'm desperate.
ถ้า เกิดว่า
Just give me your bandages and I'll leave you alone.
เรามันขู่เราอะถ้าเราเดินหนีปุ๊บมันจะไล่ยิง เราเลย
You must be stupid showing your face around here.
แบบนี้ อ่ะแล้วตอนนี้เป็นเราก็ต้องต่อสู้มันจงเจงจงเจง ไม่โดนทำไมไม่โดนวะเอ้ย เอาโดนยิงเฉย เอาจะโดนเนี่ยแทงมากเลย ต้องบอกก่อนว่าแม่งไม่มีเกมไหนชิลเท่าเกมนี้แล้ว ถือบุหรี่ขึ้นมา แล้วก็จุด เดี๋ยวบุหรี่ โอ้โห แม่งบั๊กไปหมดเลย เอา เดี๋ยวหยิบก่อน หยิบก่อน สักที จุดปุ๊บ ติดยังวะ ต้องติดดิวะ โลนนานนั่นหน่อย น่าจะติดแล้วมั้ง เดี๋ยวลองหยิบมาดูดิ <laughs> อีกทีนึง ติดแน่นอน และอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เพื่อฟาร์มมาเราก็ต้องเอาของที่ฟาร์มนะครับ มาย่อยเพื่อได้เศษชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่นนี่ไม้ มันจะมี scrap ให้ว่าได้อะไรบ้าง อันนี้เป็น โอ้โห เป็น supply หลักเลยนะ ได้อย่างเยอะ กล่อง supply นี่ดีมากๆ ก็ตัวเกมไม่มีอะไรมาก ฟาร์มของแล้วก็เอาของมาย่อย เพื่อจะเอาของพวกเนี้ย มา craft ของบนโต๊ะข้างนอกครับผม เอาละครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ